เลยลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเอง
และนี่คือภาพถ่ายของน้องนกในอดีต ตอนที่เธอถูกแฟนบอกเลิก เป็นเหตุให้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากหญิงสาวหน้าตาธรรมดา หลังจากผ่าตัดใหญ่ สาม ครั้ง เธอก็กลายเป็นสาวสวยสมความตั้งใจ ชนิดที่คนรอบข้างต้องตะลึง เมื่อถามถึงค่าใช้จ่ายในการทำศัลยกรรมของเธอ เธอไม่ขอเปิดเผยนะครับ บอกแต่เพียงว่าเป็นเลขหกหลัก นั่นก็คือเป็นเลขหลักแสนนั่นเองครับ
เห็นแบบว่าอืมก็อย่างที่เคยบอกว่าคุณแม่ไม่กินข้าวด้วยเลย เหมือนแบบยิ่งกว่าอวตาร คือทุกส่วนแบบว่าม่วงๆเขียวๆใหญ่ๆแบบ คือมองไม่ออกเลยว่ามันจะออกมาในลักษณะไหน แล้วก็ด้วยความที่แบบอ่านเว็บอยู่ตลอดเวลาแชทเว็บอะไรเงี้ย พวกเป็นแบบเว็บบอร์ดเกี่ยวกับพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะศัลยกรรมที่เขาไปรีวิวกันใช่ไหมคะ ก็เป็นพวกแบบเว็บพวกดั้งโด่งพวกมิดหมอพวกอะไรก็แล้วแต่ที่เขามารีวิวอะคือไปอ่านตลอดทีนี้เขาก็แบบคือเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอัพรูปของเราปัจจุบันวันที่หนึ่ง day หนึ่ง day สอง day สามจนถึงแบบตลอดเวลาให้คนเขาแบบเออคอยดูแต่มีบางคนสิที่เขาแบบไม่หวังดีหรือหรือหวังดีหรือไม่รู้เหมือนกันว่าว่าคิดยังไงเนาะก็แบบว่าเฮ้ยจมูกทำไมดูเหมือนแบบสมอเรือทำไมเหมือนแบบสิงโตทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ก็จะเกิดอาการแบบวิตกจริตก็จิตตกมากเลยทีเดียวก็คือบอกแล้วว่าแบบทำมาแรกๆนี่คือรับไม่ได้เลยคือมันแย่กว่าตอนที่ยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยแต่นั่นก็คือหมายความว่า แผลหรือว่าอะไรต่างๆที่มันแบบฟกช้ำหรือว่าบวมอะไรเงี้ยค่ะมันยังไม่เข้าที่อะไรประมาณนี้ค่ะ
คงไม่ต้องบรรยายถึงความเจ็บปวดเมื่อเลือกที่จะสวยด้วยมีดหมอนะครับ เธอยอมทน หลังจากผ่าตัดในระยะพักฟื้น เธอต้องเก็บตัวอยู่บ้านนานนับเดือน หลังแผลหายสนิทชีวิตเธอก็เปลี่ยนไปครับ
จริงๆแล้วที่เขาลุกขึ้นมาเปลี่ยนตรงนี้แม่ก็คิดว่าดีนะมันก็ดูดีอ่ะก็แม่ก็แอบชมว่าเออเขาก็สวยนะเขาตาเขาก็โอเคอะค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงเหรอ ก็คือหลังจากที่เราแบบว่าอัพรูปเข้าไปในในเว็บบอร์ดที่เราอยู่นะคะก็มีเพื่อนเข้ามาคุยค่อนข้างเยอะแล้วก็พวกแบบ โมเดลลิ่งมั่งเพื่อนพริตตี้บ้างอะไรบ้างคือโอกาสที่เราจะเจอคนนู้นคนนี้หรือว่างานต่างๆในสายวงการบันเทิงหรือว่าอะไรเงี้ยก็วิ่งเข้ามาหาเราค่อนข้างเยอะมากส่วนชีวิตในแง่ของชีวิตนกเองนะคะก็อย่างที่บอกตอนแรกว่านกไปทำเพราะว่าแฟนแอบมีกิ๊กใช่ไหมทีนี้แฟนก็กลับมาขอคืนดีแต่สุดท้ายนกก็แบบว่าไม่เอาอะไรเงี้ย
ขั้นตอนเปลี่ยนชีวิตด้วยศัลยกรรมยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าร่องรอยจากการผ่าตัดที่ทิ้งไว้บนใบหน้าทำให้เธอต้องใช้การแต่งหน้าเพื่อปกปิดริ้วรอยครับ
ก็อย่างที่นกบอกตั้งแต่แรกว่า ห้าสิบห้าสิบ มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งแหละ คือการแต่งหน้าเนี่ยเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำ คือวันไหนที่นกออกจากบ้านนกก็ไม่เคยเปลือยหน้าออกนะคะ <laughs> เออ ก็แบบ ก็ ค่อนข้างอายนิดนึง คือไม่ไม่มีคิ้วอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็คือจริงๆแล้วการการแต่งหน้าเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งอะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ คือจริงๆจะบอกว่าเทคนิคการแต่งหน้ามีส่วนสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ต่อให้แบบเราไปทำจมูกกับหมอเดียวกัน <laughs> ทำตากับหมอเดียวกัน ฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์กับหมอเดียวกัน แต่ว่าทำไมมันไม่สวยเหมือนกันล่ะ มันอยู่ที่พื้นฐานโครงสร้างของเราของที่เกิดมาด้วยหนึ่ง แล้วก็เทคนิคการแต่งหน้า อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมาก ก่อนนกก็ทำลักยิ้มเหมือนกันอ่าฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็หายไป ก็คือเจ็บตัวนอนแบบนอนแบบนอนพักอยู่ประมาณเป็นเดือนเพราะว่าแก้มมันจะบุ๋มลงไปใช่ไหมคือเคยเห็นคนมีรักยิ้มแบบไม่ยิ้มไหม ก็จะอยู่อย่างเงี้ยหน้าก็จะบุ๋มลงไปแบบเนี้ยอืมประมาณแบบเกือบเดือนอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็อยู่ได้แค่สองเดือนก็หายแล้วก็เลยใช้วิธีการแต่งหน้าช่วยเพราะการแต่งหน้านี่เป็นวิธีที่แบบเขาเรียกว่าอะไรสำคัญมากๆอืมครึ่งครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว
เมื่อความสวยสามารถสร้างมูลค่า เราจึงเห็นสถานเสริมความงามผ่าตัดตกแต่งศัลยกรรมผุดขึ้นมาทั่วเมือง แต่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีสวยได้ดั่งใจอย่างน้องนก หญิงสาวอีกหลายคนที่พลาดจากการทำศัลยกรรมก็มีไม่น้อย การเลือกทำศัลยกรรมจึงต้องศึกษาถึงข้อดีและข้อเสียให้ดีนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ของบ้านเราก็ทำของบ้านเรามาตั้งนานอยู่แล้วนะฮะ